พี่แมวมีสูตรธรรมชาติ รักษาฝ้าตื้น พร้อมดีท็อกผิวทำให้หน้าขาวและกระจ่างใสด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แมวจากเพจ ห้าสิบ แล้วไงนะคะเนาะวันนี้พี่แมวก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ รักษาฝ้าเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เรามาเข้าส่วนผสมกันเลยนะคะ ผงทานาคาช่วยลดฝ้า จุดด่างดำทำให้ผิวกระจ่างใส กาแฟผงต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ แล้วทำให้ผิวแข็งแรงทำให้หน้าเรียบเนียน โยเกิร์ต ทำให้ผิวอ่อนนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็ทำให้ใบหน้ากระจ่างใสได้ด้วย วิตามินซีก็คือตัวมะนาวนะคะ ตัวนี้รู้อยู่แล้วช่วยให้หน้ากระจ่างใสลดฝ้าลดกระบนใบหน้า เข้าส่วนผสมกันเลยค่ะ ทานาคาหนึ่งช้อนชา กาแฟหนึ่งช้อนชา โยเกิร์ตหนึ่งช้อนชา มะนาวหนึ่งช้อนชา ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ อันนี้บอกนิดนึง ถ้ารู้สึกว่ามันเหนียวและหนืดเกินไปนะคะ ให้ผสมโยเกิร์ตเพิ่มนะคะ อีกหนึ่งช้อนได้ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วเราเอามาทาเลยนะคะ พี่แมวทาให้ดูนะ ทาได้ทั่วใบหน้านะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าแล้วทาทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีไปล้างออกนะคะ สูตรนี้ทำได้วันเว้นวันเลยนะ ทาเสร็จแล้วทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วไปล้างออกให้สะอาดนะ หลังจากล้างหน้ามาแล้วทำให้หน้านะคะ รู้สึกว่าสบายมากขึ้น แล้วก็ผิวค่อนข้างจะนุ่มนะคะ เพราะมันเป็นสูตรดีท็อกซ์แล้วก็ทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสด้วยค่ะ กดติดตามไว้นะคะ พี่แมวก็จะทำสูตรธรรมชาติรักษาฝ้าแบบอื่นๆมาฝากอีก สำหรับวันนี้บ๊ายบาย